ในช่วง Ask Adam จะเป็นช่วงที่เราจะคัดเลือกคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามา ซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาอังกฤษ แล้วก็ให้อาจารย์อดัมในที่นี้ได้ตอบกันให้หายข้องใจค่ะ
Oh yeah.
ตื่นเต้นที่จะตอบคำถามมากเลยใช่ไหมคะวันนี้
ตื่นเต้นมากนะฮะ
<laughs> มาก
very excited นะฮะ
โอเค ถ้างั้นเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะคำถามแรกคุณผู้ชมถามมาค่ะว่า เพิ่งจะนึกขึ้นได้ ภาษาอังกฤษจะพูดว่ายังไง แล้วก็มีวิธีการใช้ยังไงค่ะอาจารย์อดัม
เอาอย่างนี้นะครับ เราพูดถึงคำว่า just นะฮะที่แปลว่าเพิ่งจะนะฮะ ดังนั้นเพิ่งจะนึกขึ้นได้ก็จะเป็น I just thought of it นะ it ก็คือสิ่งนั้นนะฮะที่เรานึกขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
I just thought of it ถ้าเราลืมชื่อของใครสักคนนะครับ จะเป็น oh I just thought of his name นะฮะเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเขาชื่ออะไรนะครับ
อืม อืม
หรือ I just remembered สังเกตเป็นช่องสองครับ I just remembered what his name is ก็จะเป็นเพิ่งจำได้เพิ่งจำได้หรือนึกได้นะครับว่าเขาชื่ออะไรนะครับหรือถ้าบอกว่าเพิ่งกินนะฮะ
นึก อ่า
I just ate หรือถ้าเป็นชาวอังกฤษนะฮะก็จะบอกว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
just นะฮะต้องเป็น I have just eaten อย่างนี้นะฮะเป็น I have ตามด้วยกริยาช่อง 3 นะฮะเป็น
สาม
I have just แล้วก็ช่อง 3 eaten นะฮะ
ค่ะ แต่
ซึ่งไม่ค่อยนิยมใช้ในแบบอเมริกันนะครับ เราจะใช้ช่อง 2 I just ate I just went I just got back
อื ม
I just แล้วก็ตามด้วยช่อง 2 นะครับ
คือไม่นิยมใช้เป็น present perfect tense แต่ว่าใช้เป็น past tense past simple tense อันนี้ฉันยังพอจำเรื่อง tense ได้นิดนึง
ถูกต้องนะฮะจำได้ใช่ไหมฮะ good very good โอ้จำได้แม่นมากนะครับ
<laughs> อืม
You just remembered what the names of different tenses are นะฮะเพิ่งนึกได้นะครับว่า
ใช่ค่ะ เพิ่งนึกขึ้นมาได้ เพิ่งนึกได้
เพิ่งนึกได้นะฮะ
อาจารย์อดัมคะ แล้วคำคำเดียวกันนี้ก็คือยังมีอีกหลายความหมาย แล้วก็อีกหลายวิธีการใช้งานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแน่นอนนะครับคำว่า just นะฮะอย่าลืมนะครับการออกเสียงนะครับลืมที่จะเน้นย้ำนะฮะให้ชัดเวอร์นะครับก็คือซอทอควบกล้ำตอนท้ายนะครับ
อืม
just นะฮะใช่ครับ just
โอ้โหไม่ใช่แค่แบบ just just อย่างนี้ใช่ไหมคะ
จัดจัดหรือ just นะฮะไม่เอาครับเอา just นะฮะ
ไม่ได้
just
just
ซึ่งแปลว่าแค่นะครับเพียงแค่นะครับ เช่น ฉันแค่อยากจะบอกว่าคุณน่ารัก I just want to tell you that you are so cute อย่าลืม
อ๋อ
ตอนท้ายด้วย
ค่ะ
cute นะฮะ you are so cute I just want to tell you that you're so cute ก็จะเป็นแค่นะครับหรือมีความหมายหนึ่งนะฮะที่แปลว่ายุติธรรมนะฮะจะเป็น
อืม ค่ะ
just นะฮะเหมือนกันนะครับ he is a very just person ก็เหมือนคำว่า fair นะฮะ
ค่ะ
fair ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นสำเนียงแบบไทย ๆ หรือว่าสำเนียงBritish นะฮะก็จะเป็น fair นะฮะแต่อเมริกันก็จะเป็นสระเอตามด้วย
Fair
er นะครับ fair ฮะ fair fair กับ
ค่ะ
just
อ๋อ
ความหมายเดียวกันนะครับ
ซึ่งเป็นรากศัพท์ของ
he is
justice เหรอคะอาจารย์อดัม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ความยุติธรรม justice
ค่ะ
justice หรือว่าถ้าจะเป็น just ก็คือคุณศัพท์นะครับ he is very just หรือ Unjust ไม่แฟร์นะครับ ไม่ยุติธรรม He is an unjust person นะฮะเป็นคนที่ไม่ยุติธรรมนั่นเองนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็เป็นการตอบคำถามแล้วนะคะว่าเพิ่งนึกขึ้นมาได้ภาษาอังกฤษจะพูดว่ายังไง แล้วก็แถมวิธีการใช้งานที่หลากหลายของคำว่า just ด้วยค่ะ
คำถามสุดท้ายนะครับก็คือว่าคำว่า bow และคำว่า blow และคำว่า bowl เนี่ยออกเสียงต่างกันอย่างไรกันแน่นะฮะเดี๋ยวเรามาออกเสียงทีละคำให้ฟังกันนะครับแบบชัดเวอร์นะฮะแล้วก็ชัดเวอร์แบบอเมริกัน แล้วก็ชัดเวอร์แบบอังกฤษนะฮะจะเป็นคำแรกก็ bow นะฮะ
Bow.
bow โอเคไม่ควบกล้ำนะครับง่ายนะ bow แต่ก็มีเสียงควบนะครับก็จะเป็นเสียงสระ o นะฮะ